คบเด็กมันดีอย่างนี้นี่เอง
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เด็กเลย
เพราะอะไร
ก็เขากลัวพี่
เปิดหกคู่รักคนดังมีเด็กชีวิตสดใสถึงต่างวัยแต่ใจตรงกันเติมเต็มกันสุดๆนะครับบางคู่ห่างกันเกือบรอบเลยทีเดียวหากหัวใจบอกว่าใช่อายุก็เป็นเพียงตัวเลขไม่เป็นอุปสรรคมาทำลายความรักขอหยุดหัวใจไว้ที่เธอคนนี้จะมีคู่รักคู่ไหนบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับที่หกเจ้าสัวบุญชัยและตั๊กบงกชอายุห่างกันถึงสามสิบเอ็ดปีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของความรักความหวานยังมีให้กันเสมอต้นเสมอปลายมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจทั้งคู่นั้นเจอกันที่พิพิธภัณฑ์ของเจ้าสัวบุญชัยและเริ่มสานสัมพันธ์กันเรื่อยมานะครับโดยมีศิลปะและธรรมะเป็นตัวเชื่อมความรักปัจจุบันใช้ชีวิตคู่ร่วมกันสิบกว่าปีแล้วล่ะครับยังหมั่นเติมความหวานให้กันตลอดตั้งแต่มีภรรยาเด็กเจ้าสัวบุญชัยก็ดูมีชีวิตชีวาเด็กลงไปเป็นกองเลยแหละครับ อันดับที่ห้าโตโน่ภาคินและณิชาจากคู่จิ้นสู่คู่จริงเป็นนักร้องนักแสดงหนุ่มสุดฮอตโตโน่หนุ่มเนื้อหอมสุดๆครับขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสคบหาดูใจกับณิชาสาวนักแสดงรุ่นน้องโดยทั้งคู่อายุห่างกันถึงสิบปีนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคทั้งคู่มีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นตลอดเวลาครับเพราะว่ามีไลฟ์สไตล์และความชอบคล้ายๆกันใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสบายๆอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ณิชานั้น support และก็ส่งเสริมโตโน่อยู่เสมอครับสร้างบุญกุศลร่วมชาติเป็นคู่สร้างคู่สมกันจริงๆอันดับที่สี่โดมปกรณ์ลัมและเมทัลสุขขาวหลังจากจูงมือฝ่าฟันอุปสรรคจนพิสูจน์รักแท้และได้ลงเอยด้วยการแต่งงานดูเหมือนว่าชีวิตคู่ของโดมและเมทัลจะแฮปปี้แล้วก็ราบรื่นสุดๆนะครับเพราะว่าทั้งสองนั้นอวดโมเมนต์หวานผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่ตลอดแม้ว่าจะอายุต่างกันถึงสิบสองปีแต่ก็ไร้ปัญหาเป็นความต่างที่ลงตัวโดมเล่าว่าเมทัลนั้นเป็นเหมือนน้ำเย็นที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้นใจเย็นเป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่อย่างลงตัวแม้ว่าจะมีไลฟ์สไตล์ต่างกันคนละขั้วเลยก็ตามครับ อันดับที่สามไบรท์อนันต์และปันปันสุทัตตาเป็นคู่รักต่างวัยที่ไม่ค่อยหวานออกสื่อนะครับแต่ว่าความรักไม่น้อยลงเลยแหละครับถึงจะอายุห่างกันถึงสิบสี่ปีปันปันยอมรับว่ามีปัญหาระหว่างทางเหมือนกับคนอื่นๆครับแต่ก็ใช้เวลาปรับตัวเพราะอายุไม่ใช่อุปสรรคของความรักอยู่ที่การปรับตัวและการเข้าหากันมากกว่าจนตอนนี้ลงตัวครับรู้สึกสบายใจทำให้ปันปันนั้นกลายเป็นคนที่ดีขึ้นโตขึ้นคบหากันมาได้ห้าปีกว่าแล้วครับเป็นความสบายใจให้กันถึงรักจะไม่หวือหวาแต่ก็แฮปปี้ลงรูปคู่แต่ละทีหวานชวนฟินกันทั้งโซเชียลเลยแหละครับ อันดับที่สองโน้ตวิเศษและแพทริเซียกู๊ดสำหรับความรักต่างวัยที่ห่างกันถึงสิบเอ็ดปีเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปลายปีครับหลังจากคบหาดูใจกันมาสามปีกว่าความรักสุกงอมทั้งคู่นั้นจับมือผ่านเรื่องราวกันมามากมายนะครับถึงจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ได้ไม่นานแต่ก็อวดความหวานลงโซเชียลอยู่ตลอดนะฮะเป็นคู่ที่น่ารักและใช้ชีวิตเรียบง่ายบอกเลยว่าโน้ตนั้นคลั่งรักภรรยาสุดๆเป็นมุมที่ไม่ค่อยได้เห็นและไม่คิดเลยว่าเป็นคนหวานหวานขนาดนี้ต่อไปนี้ก็ต้องคอยลุ้นแล้วล่ะครับว่าทั้งคู่จะมีเบบีตัวน้อยตอนไหนกันแน่ อันดับที่ หนึ่ง เสี่ยโบ๊ทและพราวฟ้า นักแสดงสาวที่มีผลงานละครสุดโด่งดังนะครับ ความสวยนั้นไปสะดุดตาเสี่ยโบ๊ททำให้ตกหลุมรักพราวฟ้าในบทบาทมาลาตั้งแต่แรกเห็น เรียกได้ว่าละครเป็นเหตุจริงๆครับ เพิ่งจะจูงมือกันเดินเข้าประตูวิวาห์ไปหมาดๆ กลายเป็นคู่รักดังแห่งวงการ ติ๊กต็อก ถึงจะอายุห่างกัน หก ปีก็ไม่มีปัญหาครับ คบหาดูใจกันได้ สอง เดือนกว่าๆ โบ๊ทก็มั่นใจว่าพราวฟ้านี่แหละคือรักแท้ ลั่นกับพ่อแม่คนนี้นี่แหละแม่ของลูก ถึงจะง้องอนกันไปบ้าง แต่ว่าความหวานนั้นไม่ลดลงเลยแหละครับ